สวัสดีครับพี่อย่าเพิ่งคุณปอน โอ้พี่สายันโทรมาเดี๋ยวนะพี่ยังรับสายไม่ได้พี่ ชมไม้ครับผม คุณปอนเข้าไปเลยครับ
วันนี้จะมาขัดผิวให้ดูนะครับ
คุณปอนมาโชว์วิธีขัดผิวนะพี่
ครับสีประมาณนี้ครับถ้าขัดแล้วครับ
<laughs> มีคนถามว่าฐานรากสวยไหมประมาณไหน
นี่ครับ
ก็ประมาณนี้เลยพี่
ประมาณนี้นะครับยังไม่อัดขุยมะพร้าวนะครับโชว์รากคุณครับ
ก็เอาขุยมะพร้าวรองแล้วพี่แต่ข้างบนก็อาจเพิ่มดูครับ
ต้นนี้พุดผานะครับ
คุณปอนยืนเทียบดิ โอเคไม้ทรงเอ็นนะพี่ คุณปอนกอดต้นไม้ดูดิครับกอดโคนดูประมาณไหน
ครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเค
ใหญ่ครับต้นนี้ครับหลายกิ่งครับ
สวยสุดเลยพี่ฐานรากคือผมเก็บมาให้สุดๆเลยพี่ฐานรากครับ
ขัดผิวให้ด้วยครับวันนี้ครับ
ไม้อายุแบบ
เดี๋ยวดึงสีไม้ออกให้ดูครับผมต้นนี้ไม้อายุครับสีผิวก็จะ
ตอนนี้คุณปอนกำลัง
เขียวเข้มกว่าเพื่อนนะครับทีนี้
ดึงสีไม้ออกมาให้ชมครับผม
นี่ครับเวลา
ง่ายๆครับพี่เอาผ้าชุบน้ำมันก็เช็ดเลย
นี่ครับ
ครับประมาณนี้ เดี๋ยวดูคุณปอนทำก่อนครับ
ผมใช้แมสนะครับขัด
<laughs>
มันจะหยาบๆนิดนึงครับผมแมส
แบบว่า
ถ้าผ้ามันไม่หยาบครับผมผ้าอะไรก็ได้ครับที่มี
คุณปอนหลบมาฝั่งนี้นะครับ โอเค ให้ดูใกล้ ดูตัวไม้ผมเป็นร่อง ถ้าเป็นร่องแบบนี้พุดผาจะอายุมากนะครับผม คือเขาจะดันตัวเองขึ้นมาจากหินนะครับ
ร่องเหมือนร่องน้ำเลยครับ
ใช่ครับ ไม้ตันนะพี่ตัวนี้
นี่ครับ
แน่นๆเลย
ครับความเขียว
คือเขาจะดันตัวเองขึ้นมาจากหินนะพี่ ต้นนี้น่าจะอายุ 100 กว่าปีได้พี่
พี่ตามให้ดูซาก ครับผม
มีติดซากด้วยครับ
ประมาณนี้ครับ ยังไม่อาจขุยมะพร้าวเพิ่มนะครับต้นนี้ อาบน้ำให้ต้นไม้ครับวันนี้
ฟอร์มก็ประมาณนี้ครับผม ฟอร์มไม้ประมาณนี้เลยพี่ ทรงเอ็นครับผม
ให้ลูกค้าไปคัดกิ่งเอาเองนะครับตามใจชอบครับกิ่งจะเอาไว้ให้ประมาณนี้ครับ
คุณปอนบอกไปคัดกิ่งเพิ่มได้นะครับผม คือผมเก็บฟอร์มมาประมาณนี้นะพี่
เหลือกิ่งไว้ให้ลูกค้าคัดด้วย
ครับ
หรือว่าไม่คัดก็ได้นะครับ
ไม้สวยมากพี่ต้นนี้ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันออกมาโหดนะครับ ก็ดูไปแบบนี้ก่อนนะพี่
สนใจหลังไมค์ได้นะครับต้นนี้
ราคาทักแชทมานะพี่ต้นนี้ไม่กล้าเปิดราคาครับผม เพราะว่า เป็นไม้ที่หายากมากๆครับทรงนี้ ผมขายไม่แพงอยู่แล้วพี่ ใครรู้เคยซื้อผมจะรู้ราคาดีว่าผมจะขายประมาณเท่าไหร่ ครับ ฐานรากมาเต็มครับพี่ต้นนี้ สนใจก็ทักมาเลยนะพี่ นี่ครับ คุณปอนขัดสีเขียวขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนเป็นขี้ใครครับผม แล้วคุณปอนก็ขัดขึ้นมาอีก ครับพี่ ราคายังไม่เปิดใช่ไหมคุณปอน
ยังไม่เปิดครับ
ครับผม โอเคพี่สนใจทักมานะพี่